อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ขวางพฤติกรรมการได้กำไรของเราก็คือเรื่องของ hold and bias คำที่น่าจะได้เคยใช้กับทุกคนนั่นก็คือ ขออีกนิดอ่าสำหรับใครที่เทรดแล้วไม่มี ที พี ปล่อย run trend ไปเงี้ยอ่ามีแค่อ่า entry กับ stop loss หรือบางทีก็มีแค่ entry อย่างเดียวเลยด้วยซ้ำเนี่ยให้มันไหลตามเทรนไป แล้วก็เฮ้ยมันบวกมาแล้ว ขออีกนิดขออีกนิด คิดว่ามันน่าจะได้ไปอีกโมเมนตัมมันมาแล้ว ปล่อยไป ไปตั้ง เอส แอล ด้วยปล่อยไปปล่อยไป แต่สุดท้ายไม่มีใครรู้ว่าตลาดมันจะทุบลงมาขนาดไหน หรือจะเจอข่าวบ้าๆบอๆอะไรออกมา มันก็มีโอกาสที่ราคาจะร่วงฟลืดลงมา อันนี้ธรรมชาติมาก ทุกคนน่าจะเคยเจอ ถ้าไม่มี เอส แอล หรือว่า ที พี ที่ชัดเจนเนี่ยกำไรมันก็อาจจะโดนทอนออกไป เพราะว่าไอ้คำว่าไอ้ขออีกนิดนี่แหละ หลักการอย่างแรกเลยคือ ถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะชนะแล้วได้กี่ R มันทำ trading system อะไรต่อยากมากๆนะครับ ความชัดเจนอย่างแรกก่อนเลยคือ ถ้าชนะมันได้กี่ R ถ้าแพ้มันเสียไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าทำตรงนี้ไม่ได้การไปทำ trading system เนี่ยมันยากมาก เพราะว่าเวลาเป็น trading system ปุ๊บ มันจะต้องมีองค์ประกอบของทั้งหมดที่มารวมกัน อาร์ อาร์ ก็ต้องมี win rate ก็ต้องรู้เพื่อจะไปกำหนดเรื่อง risk per trade ต่อไม้ เพื่อจะเห็นว่า maximum drawdown ที่มันเคยทำมาเนี่ยมันเป็นไปได้เท่าไหร่อ่า consecutive loss มีเท่านี้อ่านะครับหลักการอยู่ ห้า ข้อเนี่ยถ้าหากว่า อาร์ อาร์ มัน float ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับมันก็ทำเรื่องพวกนี้ได้ยากอ่าแล้วตอนนี้ก็คือไม่มีจุดออกอ่าหรือว่าจุดกันทุนของเขานะครับ ก็เข้าได้แหละ แต่ไม่รู้จะออกตรงไหนเออคือแล้วจุด เอส แอล อาจจะรู้ก็ได้อ่ารู้ว่าถ้าไม้นี้เสียมันก็ต้องเสียเท่านี้ แต่ตอนกำไรเท่าไหร่อ่ะไม่ได้ไม่ได้เซตไว้เออปล่อยมันไหลไปมันพอใจตรงไหนก็อ่ะออกตรงนั้นแล้วกัน ถ้าหากว่าจุดออกไม่ชัดเจนเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะไปออกในจุดที่คุณเสียเปรียบ อ่าทางที่มันควรจะไปได้ไกลมากกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็จุดกันทุนเองนะทุกระบบไม่ได้หมายความว่าต้องมีจุดกันทุนทั้งหมดนะครับ คุณจะออกแบบระบบแบบไม่มีกันทุนก็ได้ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่คุณออกแบบ แต่คุณต้องไปทดสอบว่าถ้าระบบคุณออกแบบไม่มีจุดกันทุนเนี่ยมัน work กว่าการมีจุดกันทุนหรือเปล่า เพราะบางครั้งอ่าโดยปกติกันทุนเราคือราคาผ่านไปสักสักระยะหนึ่งอาจจะประมาณ หนึ่ง อาร์ หรือ ศูนย์จุดห้า อาร์ ใช่ไหมครับ ก็ขยับ เอส แอล ขึ้นมาจุดที่ entry อย่างเงี้ยอ่ะถ้าหาว่าไม้นี้เสียก็โอเค ไม่มีทางที่จะขาดทุนแน่นอน ถ้าบางครั้งราคามันสวิงไปสวิงมาวิ่งพาดกลับมาจุด entry คุณก่อน เหมือนว่าย่อมาเช็คก่อนแล้วค่อยวิ่งกลับขึ้นไปอย่างเงี้ย การมีระบบที่มีกันทุนก็อาจจะไม่ work ก็ได้ แต่ยังไงก็ตามคุณต้องชัดเจนตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งเราก็แนะนำว่าระบบที่มีกันทุนก็ไม่ได้แย่นะครับ จากระบบทั้ง สาม ระบบที่ on hand ในมือของเราที่เราเทรดอยู่ตอนนี้ครับ ก็มีจุดเข้าจุดออกชัดเจน แล้วก็มีจุดกันทุนหมด ถ้าหากว่ามันชัดเจนอย่างเงี้ย สิ่งที่เราจะตัดออกไปเรื่องของ bias นะครับ สิ่งที่ bias ก็คือเราไม่ได้มีการต้องพิจารณาว่าเฮ้ยแนวโน้มตลาดต้องวิเคราะห์ว่ามันจะขึ้นต่อหรือมันจะลงต่อหรือมันมีโอกาสกลับตัวแล้วหรือว่าแบบเฮ้ยไปได้ยินข่าวมาเฮ้ยมันจะมีโอกาสที่จะเกิดข่าวช่วงเวลานี้เฮ้ยมันไปถูกทางก็ดีแต่ถ้ามันไปผิดทางก็หมดกันเลยนะงั้นปิดก่อนดีกว่า เมื่อไม่มีจุดเข้าจุดออกที่ชัดเจนก็มีโอกาสที่เป็นอย่างนี้ได้นะครับผม อาหวังนะครับช่วงนี้คำนี้มาแรงมากเรื่องอาหวังอ่ะอาหวังเนี่ยก็คือหวังว่าตลาดจะวิ่งไปทางที่เราเป็นใจนะครับนะเวลาเป็นเทรนก็คงหวังว่ามันคงจะไปต่อได้เรื่อยๆอย่างนี้ เพราะเรามี bias แล้วอ่าหรือเห็นพฤติกรรมราคาใช้ technical analysis มาทั้งหมด คิดว่ามันจะต้องไปต่อนะแล้วไอ้เทคนิค analysis อะไรพวกนี้มันไม่ได้มีอย่างเดียวถูกไหมครับ สมมติมีมีสิบคุณหยิบมา สิบ ตัว คุณรู้จักอยู่ สิบ ตัว แล้วคุณวิเคราะห์ว่าเฮ้ยมันมี ห้า ตัวที่บอกว่ามันจะไปถูกทางอย่างที่คุณได้ แต่อีก ห้า ตัวมันบอกว่ามันไม่น่าจะไปถูกทางที่คุณอยากได้ มนุษย์มี confirmation bias อยู่แล้วนะครับ ต่อให้มี ห้า ต่อ ห้า คุณก็พยายามจะเอ็นเอียงไปหาตัวที่มันน่าจะถูกทางอย่างที่คุณอยากได้ ฉะนั้นมันก็จะไปมองไอ้ห้าเนี่ย ถึงแม้ว่าผลลัพธ์ของ analysis มันเท่ากันก็ตามนะครับ เพราะเราหวังว่ามันจะไปทางทางที่เราอยากได้ต่อมาเรื่องหนีนะครับ หนีนี่ก็คือขยับ เอส แอล หนี ตอนขยับ เอส แอล เนี่ยมันไม่ได้แค่เสียหายเรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรบ้าง มันก็มีโอกาสที่ว่าเข้าโดน margin call ก่อนถูกไหมครับ เวลาเห็น margin call หรือว่าเนี่ย คุณก็ต้องรักษาพอร์ตคุณแล้ว เฮ้ยมันลงมาลึกแล้วมันอาจจะวิ่งกลับไปแล้วก็ได้นะ งั้นเพื่อรักษาพอร์ตตรงนี้ไว้คุณก็เติมเข้าไปอีกอ่าเพื่อรักษาระดับ margin ไว้ แล้วมันก็อยากจะวิ่งลงมาอีกอ่ะคุณก็ต้องขยับหนี มันก็ติดวนอยู่อย่างเงี้ยขยับ เอส แอล มา margin call เติมนะครับ ขยับ เอส แอล มา margin call เติมวนๆๆอยู่อย่างเงี้ยสุดท้าย คุณไม่มีเงินที่จะเติมต่อแล้วมันก็ต้องแบบเสียไปอย่างเงี้ยเพราะถ้าเรามีจุดเข้าจุดออกที่ชัดเจนนะครับ เราไม่จำเป็นต้องขยับ เอส แอล หนี เอส แอล ขยับได้อย่างเดียวคือขยับขึ้นไปกันทุนนะอย่าไปขยับหนีมันออกมานะครับ ทุกอย่างจะแผนมันจะเปลี่ยนหมดเลยอ่าระยะ ที พี เอส แอล อะไรคุณก็จะเปลี่ยนหมดเลย เพราะงั้นอย่าไปขยับ เอส แอล หนี ให้ศรัทธาในมันนะครับ เรามี เอส แอล มาเพื่อให้มันเป็นช่วยตัวเครื่องมือที่จะป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับระบบเทรดกับท่าเทรดกับพอร์ตของเรานะครับ สุดท้ายคือไม่เชื่อเครื่องมือตลาดมีความผันผวนตลอด สิ่งที่เราใช้กันหลักๆง่ายๆอ่ะผมพูดตรงประเด็นเลยแล้วกันเลยคือ ถ้าเรามีเครื่องมือที่ใช้กรองอะไรสักอย่างอ่ะคุณจะกรองเป็นเทรนด์ก็ได้อ่ะคุณจะมองว่าเป็นเป็นเทรนด์ขาขึ้นอ่ะคุณก็ใช้ อี เอ็ม เอ กรอง คุณจะกรองว่าตลาดตอนนี้มีความผันผวนแรงหรือไม่แรงอ่ะคุณอาจจะให้ เอ ที อาร์ กรองก็ได้นะครับ สมมติว่าผมตั้ง trade setup ไว้ ถ้าผมจะเข้าเนี่ย ผมจะเข้าด้วยเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่ง โดยที่ตอนนั้นเนี่ย เอ ที อาร์ เนี่ยจะต้องไม่ทำตัวสูงอ่าความผันผวนจะต้องอยู่ในระดับที่เออปกติอ่าอาจจะใช้ อี เอ็ม เอ มากรองอีกทีก็ได้อ่าผมตั้งว่าเออถ้า เอ ที อาร์ ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ เนี่ยโอเคผมจะจะเล่นอ่าถ้าหากว่าสูงกว่าเนี่ยผมไม่เล่นอ่าผมตั้งไว้อย่างนี้ แต่แบบว่าเฮ้ยราคามันทำแดงต่อกันหลาย ๆ แท่งแล้วอ่าผมมี FOMO แล้วผมว่ามันน่าจะลงต่อเนี่ยมันน่าจะเป็นเทรนขาลงแล้วแหละเพราะมันลงไปลึกมากๆ ผมกระโดดเข้าไปอ่าสมมติกระโดดกระโดดเข้าไปช่วงนี้นะครับแล้วผมตั้ง เอส แอล ไว้ที่ High ที่เคยทำมาประมาณตรงนี้ แต่เครื่องมือตอนนั้นเนี่ยมันบอกแล้วว่าเฮ้ย เอ ที อาร์ มันสูงนะไอ้ชายเออชายจะเข้าจริงเหรอชายบอกชายเข้านะครับชาย entry ไปโป้งราคาเด้งขึ้นมาป้าบเรียบร้อยชายโดน เอส แอล นะ เพราะว่าเนี่ยไม่เชื่อเครื่องมือเออเรามี bias ว่าเฮ้ยราคามันน่าจะลง จริงๆมันก็ลงแหละเห็นไหมเออมันก็ลงไปแหละ แต่มันก็มีโอกาสอะไรก็เกิดขึ้นได้ถูกไหมครับ เพราะงั้นมีเครื่องมือจะใช้เครื่องมือก็ศรัทธาในเครื่องมือนะครับ มันจะได้ไม่มี bias กับตัวเองแล้วไม่โทษตัวเองแบบที่แบบไม่ไม่ควรจะโทษตัวเอง